บ่ายๆ วันอาทิตย์
พริกแกงคั่วกลิ้ง
พริกแกงคั่วกลิ้งนะครับ
กะปิ
คั่วกลิ้ง อันนี้เราใส่กะปิลงไปนะครับ น้ำมันนิดหน่อย คั่วคั่วคั่วให้หอม เมนูวันนี้คั่วกลิ้งครับ คั่วกลิ้งอะไรเอ่ย
เป็ด
คั่วกลิ้งเป็ดครับ
เนี่ยเป็ด
วันนี้เมนูคั่วกลิ้งเป็ดครับ จริงๆ ครับ คั่วกลิ้งเป็ดครับ
เป็ดที่มันอะไร
เป็ดที่เขา
สับหยาบๆ
เราไปซื้อมา เขาปั่นหรือสับ
บดหยาบๆ
เขาบดหยาบๆ มานะครับ เป็ดอะไร เป็ดเชอรี่
เชอรี่
เป็ดเชอรี่นะครับ วันนั้นเราไปซื้อ เราก็ซื้อมาทำพะโล้ด้วยนะครับ เป็ดพะโล้ เป็นคอเป็ดอะไรเงี้ยนะครับ แต่ที่เราทำคั่วกลิ้งนี้ เป็นเป็ดสับ เนื้อเป็ดนะครับ เนื้อเป็ดสับ ฮะ พูดแล้วน้ำลายไหล พูดถึงว่าคั่วกลิ้งเนี่ย เครื่องปรุง
เนี่ย
ไหน ดูดิ
ใบมะกรูด
อันนี้ก็มีใบมะกรูดนะครับ มีตะไคร้ ใบมะกรูด ข่า กระเทียม ข่าอ่อนนะครับ เมนูคั่วกลิ้งเนี่ยหอมมากนะ อันนี้เราแกงเผ็ดเนี่ย เครื่องแกงเนี่ย เครื่องแกงคั่วกลิ้งเอามาจากไหน ปักษ์ใต้เหรอ
ซื้อมา แต่ไม่
ปักษ์ใต้บ้านเราเหรอ หรือว่าที่ตลาดก็มี กรุงเทพเราก็มี โอเค เดี๋ยวนี้มีขายทั่วไป เดี๋ยวนี้มีขายทั่วไปครับ เติมน้ำนิดนึงนะครับ นี่แหละ คั่วกลิ้งเป็ดนะครับ คุณแม่ครัวคนเก่งของบ้านเราก็สรรหาเมนูที่จะมาทำให้ได้รับประทาน แล้วก็บันทึกภาพมาให้ได้ชมกันนะครับ ใครเห็นแล้วอยากชิม ใครเห็นแล้วอยากกินอยากชิมก็ลองไปซื้อมาแล้วก็มาทำเองก็ได้นะครับ หรือไปซื้อสำเร็จมาเลยก็ได้นะครับ ได้เหมือนกันแหละ ตอนนี้เราช่วยกันช่วยกัน ก็ไฟปานกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ ตอนนี้ก็เดือดได้ที่ มากๆ หอมมากๆ นะครับ น่ารับประทานเลย ก็เป็นเมนูวันหยุดวันอาทิตย์สบายๆ นะครับ นำมาให้ทุกท่านได้ชมกัน คุณแม่บ้านบอกว่าตั้งไฟไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเป็ดเขามีน้ำมันน่ะนะ ค่อยๆ คั่วไปเรื่อยๆ นะครับ เดี๋ยวได้รับประทานแล้ว แป๊บเดียว แป๊บเดียว เมนูบ้านๆ ของเรานะครับ ปักษ์ใต้บ้านเราครับ คั่วกลิ้งเป็ดเชอรี่ เอาละครับ เตรียมตัวที่จะใส่ ตะไคร้กับข่าอ่อนสับนะครับ ให้หอมอร่อยเข้าไปอีกครับ เชิญครับ นั่นแหละ นั่นแหละ นั่นแหละ
สมุนไพร
สมุนไพร สมุนไพรบ้านเรานะครับ เดี๋ยวแห้งได้ที่เราก็จะใส่ด้วย
ใบมะกรูด
อะไรนะ ใบมะกรูดนะครับ หายหวัดเลย <laughs> จามไป 2-3 ปื้ดแล้วครับ เพื่อนๆสมาชิกครับ นะครับ อันนี้ตะไคร้กับข่าอ่อน
ข่าอ่อนค่ะ
นะครับข่าอ่อนตะไคร้สับนะครับปนกัน แล้วก็มาใส่เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะครับน่ารับประทานเข้าไปอีกเข้าไปอีกนะครับ กับเมนู คั่วกลิ้งเป็ดเชอรี่
เติมน้ำปลา
เติมน้ำปลาครับโอ้ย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  ไม่กระเด็นมาโดนผมนะครับ ไม่กระเด็นนะครับ
เติมชูรสหน่อย
เติมเกลือลงไปนิดนึงครับ ให้กลมกล่อมครับ
และน้ำปลา
น้ำปลาแล้วก็เกลือนะครับ
น้ำตาลหน่อยนึง
น้ำตาลนิดนึงครับกลมกล่อมอร่อยกำลังดีครับ หอมมากๆฮัทเชยไป 3-4ก็จะมาใส่ด้วยใบมะกรูด เยอะหน่อยเยอะหน่อยเราชอบเราชอบแล้วก็หรี่ไฟครับ ปิดไฟเลยครับ ปิดเตาแก๊สเรียบร้อยครับ นี่แหละครับ น่ารับประทานอย่างยิ่งมีประโยชน์ด้วยนะใบมะกรูดเนี่ย นี่แหละ เดี๋ยวเขาก็แห้งได้ที่เดี๋ยวมารับประทานกันครับ ตักใส่จาน ข้าวร้อนๆมื้อเย็นนี้อร่อยแน่นอน ฝากไว้นะครับ เมนู คั่วกลิ้งเป็ดเชอรี่